ขวาขอบคุณเต้เต้น้ำใจสักลายที่เขามาหลายตั้งหลายตี้
จ้ะ
ผมมาหูจักมันเอาพักแต่เอาแข่งนะมาเฮือมันแข่งมันปิ้งเดียวนี้
อ๋อ
เตื้อเปิ้นเป็นเดี่ยวเจ้าหน้าที่กลัวปากเอามาดีกว่าจ้างโซ่ปากมา
จูจูเจ้าเขาได้ไหลแดงแล้วนะนี่นะอย่า เขาเปาะเขาได้หรอ
โอ้ ขอขอบคุณนะยังเจ้าภาพขอบคุณมากมากคณะกรรมการ เอ็กซิสเมนไรซิสเมนเลสเมนเลสเมน เอสมันนี่เอ็กเวนตี้
นี่ยังนะ
We thank you this
จูจูเขาว่ากระบอกพันได้เหี่ยไม้แดงใช่ป่ะ
ได้
เออ
Thank you โอ้ยังไง ฝรั่ง
ก็เขาซักก็ได้สี
ฝรั่งเลย
แต่วันแรกเขาซักได้สีเขียว วันนี้ซอคนเดียวได้สีเขียวแม่ยิงเอามายื่น
เออเออ
คำเดียวละไปจะเมื่อปานมาเจ้าเป็นปอนไปเจ้าเป็นหมื่น คำเดียวละพาพี่น้องละมายืนเขาจะได้คนละกี่แดง
ต่อภาษาอังกฤษเลย
ฮะ
ภาษาอังกฤษ
โอ้นี่ไง
เขามาให้รางวัลเนี่ยว่าไง
ขอบคุณป้านินขอบคุณทเวนตี้นะ
ยายเล็กสวัสดีค่ะ
โอ้
วันนี้ตึกกะตีแดง
ว่าไง
ปึ๊กกะสีเขียวปึ๊กกะสีแดง
โอ้
เอาใจแฟนๆนั่งคนเหนือใต้ จะฮือเจ้าซอฝรั่งอังกฤษพระเจ้าชวนคิดมาได้สักใบ
โอ้
โอ้ จะชอบแบบจ้างภาษาอังกฤษก็มาได้เรียนมา มาชอบยายนะ
Hello, my name จูคิเมียง มากันอำนาจไผ่ที่กำลังมาในงาน
ไผ่ไผ่
ยืนขวางสองคนที่หัน
ไหน
วันนี้นักระบาตีมาลายละบานใกล้ละบานไข่น้ำขออภัยแม่จันที่แม่ฟังพลังบ่หูเรื่องกันนั้นแต่จะแปลให้ฟังเป็นคำเป็นกา
โอ้ไอ้จูนี่มันจังซอยอินเตอร์แล้วนะ ไม่ชอบเหี่ยวฝรั่งวะ
Thank you twenty money มาฮือการนะวันนี้จะไปฮือรางวัลแต่ฮือฟังกับพระฮือใจอี twenty ก็คือใบเช้า Thank you ขอบคุณแม่แม่
Thank you นี่ขอบคุณกะ
Thank you
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตจ้างปีจ้างปี
twenty โอ้
แบงค์เช้านี่ twenty กะ
เออ
โอ้ถ้าสมมติ
twenty มึงกับก็เฮียนนะหนึ่งถึงสิบมึงก็เฮียนก่อน
สมมติ โอ้ถ้า
หนึ่งสิบก็เฮียนก่อน
ถ้าถ้าหนึ่งนี่ยังไม่ได้เฮียน
หนึ่งนี่ one
อ๋อถ้าเปิ้ลเอาเหรียญบาทเปิ้ลเหรียญเขาเปิ้ลว่าวันกะ
หนึ่ง one one
อ๋อถ้าสองอ่ะ
สอง two
ถ้าสามอ่ะ
สาม three
ถ้าสี่อ่ะ
four
ห้า
five
หกอ่ะ
six
เจ็ดอ่ะ
seven
แปดอ่ะ
eight
เก้าอ่ะ
nine
สิบอ่ะ
ten
สิบเอ็ดอ่ะ
one one
โอ้แม่นว่า
ก็หนึ่งวันน่ะหนึ่งสองตัวก็วันวันก็สิบเอ็ดอ่ะ
อ๋อ
อ่า
ถ้าเอามาสองอันนี้ก็เป็นวันวันนี้เนาะ
วันวันสิบเอ็ด
อ๋อสิบสอง
สิบสองวันแม่
โอ้มาอย่างแพ้เหรอ
วันแม่อย่างข้าวันที่สิบสอง
เออสิบสามอ่ะ
สิบสามวันจะหาน้องนะฮะวันวันที่สิบสามของเมษายนนะครับมันโดนเป็นวันจากการล่องสูงการปีนี้ขึ้นขึ้นล่องล่องม้วนว่องม้วนว่องโหดน้ำลำ
อันนี้ประเพณีเมืองแล้วนะ
เออ
สิบสี่อ่ะ
สิบสี่สิบสี่กุมภาวันวาเลนไท
โอ้
น์
โอ้โห
ของขวัญจากใจฉันเคยให้เธอ
อ๋อ
ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะ
ลืมมันแล้วเรอคนเซอร์นาเซอร์คนที่ตัวเธอบอกแสนเมตตาโชคดีมีชัยขอให้ไปดีเออ
อันยังไม่เพียงมาป่ะ
ตายยังตายแล้ว
อ๋อสิบห้าป่ะ
เออฮะ
สิบห้า
สิบห้าวันพญาวัน
สิบหก
วันหวยออก
สิบเจ็ด
นั่งเศร้า
นี่ยังทำอ่ะ
ก็รู้หวยนะ
เออจบข่าวอู้เรื่องหวยแล้วกูค่อยให้แต่ว่าหวยลาวบรรทุกสักบาท
เออ ไอ้เนอะขอไหว้สาองค์พระเจ้าจอมทิพย์พระวัดสวา
อืม เจ้า
แห่งวัดแม่ปุ้ม
อือฮึ
ใหม่พัฒนา
เจ้า
เนาะ
อืม
แล้วก็ขอบอกสถาถึงหน้าผมงาม
เนี่ย
นะครับแต่อดีตผมไม่ใช่ธรรมดาเนอะ
ฮะเป็นนายกกะ
เป็นมโหกนะครับ
โอ้เขาก็นึกว่ามีศักดิ์ศรีมีตำแหน่งอีก
แล้ววันนี้ผมมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เจ้า
ผมจะเฮือโจกกับอีแม่เขาเนอะ
แต่ว่าโอ้
พอหน้าไปอ่ะ
โอ้โห
ท้าบัตรหูไปตัวหาผมบ้าง
บ้านอยู่ไหนฮะ
นะ
บ้านอยู่ไหน
พระโคอ่ะ
โอ้ไอ้นี่มีบ้านแล้วเนี่ยโอ้แล้วมีเลขอย่างนี้
จะเชื่อก็ตามไปเชื่อตามแม่เขาเตรียมประกาศจดไว้เนอะ
โอ้แต่ว่าจด
จดไว้กำ
จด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 
นี่ก็ขอฝากให้แม่จะไปเชื่อกันนักเนอะนะครับ
อ่ะฮะ เจ้า
เดี๋ยวคุณหญิงคุณนายด้วยนะครับซื้อได้นะครับผมจะฝากเลขขึ้นนะครับเนอะ
อ๋อเมื่อเลขได้กะ
เอาสามตัวนะครับ
โอ้สามตัว
มาต้องสองตัว
เจ้า
สองตัวมันบาทหกสิบนะ
แม่น
เนอะสามตัวมันบาทห้าร้อยแล้วล่ะอ่า
สาม อืมโอ้
ขอบคุณมากนะคะ
อีแม่ซื้อสามบาท
เจ้า
หมื่นละเมื่ออ่า
เออ โอ
อีแม่จะเอาเบาถ้าเบาก็แล้วไป
้ เอาไผ่ไม่ประกาศ ไผ่ไม่ประกาศโจทย์เลขหยังเลขหยังเลขหยัง
แล้วก็จะมาเสียใจ
เออ
เนอะเพิ่นได้กันแล้วอีแม่ไปขู่หรือเพิ่น
เออเออ
แต่กูไปเลยจนจะทำไม่ได้อย่าไปจม
เออ บ่เป็นหยังไผ่มีเขาโจทย์เพื่อเขาโจทย์เพื่อ
ผมจะบอกเมื่อเดียวนะครับเนอะ
เลขหยังเลขหยังเจ้า
วันนี้ผมขอให้บุญกุศลบุญบารมี
เจ้า
เจ้าวัดเจ้าวาองค์พระเจ้าดวงทิพย์เทพบุตรเทวดา
อืม
ได้มาสิ่งสถิตอยู่กับปากผมเพื่อกำปากผมเนี่ย
ฟังเลยฟังเลย อืม
ได้มี โชคมีลาภออกจากปากบอกพี่น้องเมืองลำปางก็ได้อยู่เย็นเป็นสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เจ้า เลข
เลขสามตัว
เลขอะไรยัง
จ้างล่นเขาขี้มาส้ม ตัวแรก จดแล้วผม
กูเนี่ยใหญ่จุดมันไม่ใช่ตัวเลขแล้วนะ
โอ้
จ้างอ่ะ
ตัวแรก
ถามเอาเรื่องเลขจ้างมันจะเลขลุง
จ้างล่นเขาขี้มาส้ม อย่ามาจดสักคนอ่ะ
เลขอย่างนี้
โอ้
และจ้างนี่มันเป็นเลขยังอ่ะ
โอ้
ฮะ
โอ้
จ้างเลขยังแม่
โอ้
โอ้ยแม่กระจดแม่
แม่มันจด
น้องผักหัวน่ะ
โอ้
เดี๋ยวก่อน
ที่ไหน
เดี๋ยวก่อนเขาเขาจะเอาหวยลาวเอาหวยรัฐบาล เลขถึงที่อ่ะ เจ็ดศูนย์สี่
เออเบอร์หวยลาววันเนี้ยโม
หวยลาวหวยลาววันนี้หวยลาวพิเศษ
เออลาวเจ็ดหม้อ
เจ็ดศูนย์สี่เดี๋ยวมันออกไป
จากตัวนี้ยังครับตัวนี้ตัวยังครับ
เดี๋ยวมันออก
พิมพ์ไม่กันแล้ว
ออกแค่นี้ได้เฮกันเต็มงานเลยเนาะ
อ่า
โอ้ เลขคือ เป็นว่าฟันแตะฟันว่า
บอกกันเนอะ จ้างเขาที่มาชมเนอะอ่า
คนห้าบาทเนาะ
เออ
บาทห้าร้อยกับสองพันห้าแล้วรู้เออเนาะ
ถ้าผ่านก็ถูกนะเป็นหมื่นกับมาคนเก้าบาท
อย่างนั้น
จ่ายกระปาก
ถ้าได้หมื่นจะโอนให้อ่ะ ห้าร้อย
อ่า ได้ไหมเนอะ ไอ้เชื่อผมมาของไม่จบไม่ลาบได้ไหมเนอะ
จบดี
เออไปที่มาเชื่อควายเขาขอให้จิตเจ้าพระกาศเจ้าเขา อ่า
วันนี้ทุกท่านมาทำบุญได้ได้บุญอยู่แล้ว
คนที่รักนึกอยู่ในใจนะ
เออ
วันนั้นว่าแล้วหวยออกมามันนึง แน่เนอะ <laughs> ได้ลาบแน่นอน นะ
เจ็ดศูนย์สี่เลยแม่ว่า
โอเคนะตามนี้นะ
โอเคลุยไหมช่างปีจ้ะ
ถ้าไปลูกก็ลืมนะโอนกลับมามาคุณสามบาทนะ โอเคมาตามนี้นะ
เออมาแน่เลยเนาะ
ถ้าเขาก็ได้ข้าทำมาบุญโอมาจากทางทิศมันอยู่ในจิตมันอยู่ในใจ
เออ
ต่อไปนี้เราจะได้ปลอดภัยจะได้มีจุขมีใจเข้าจองเข้าบ้านผมได้บอกเลขดีๆให้ฟัง
เออ
เชื่อก็ยังเชื่อก็ยังถ้าใครนะมาซื้อมันยังมาได้สักตังค์ให้ซื้อถูกรางวัลแน่นอน
โอ้ย
เออ เอาพอซื้อไปยกมีหลับจะมีเงินฝากก็บ่เศร้าหมองจะไปซื้อนักหมองเงินหมองทองเพื่อสมใจปองสมใจใฝ่อ้างทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันให้โชคดีเหมือนกันที่มานั่งร่วมหา
โชคดีจ้า
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
ปุริสธรรมสารถีแปล
ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ
พระอนุตตร
ถ้าจะไม่ก็ได้เจ็ดศูนย์สี่จะบอกกับน้องปี้เป็นนักเป็นนายถ้าถูกหวยรวยรางวัลนั้นก็
สัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยท่านก็ เอาแล้วอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ อนุตตร อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้
เขาจะมีกระทองเรือแห่งใหม่ วันนี้ได้เอาไว้ได้สาองค์พระเจ้าตอนทิพย์ได้เอาใจใส่
ปุริสธรรมสารถีแปลว่าพระองค์เป็นผู้ฝึกสารถี
วันนี้ตึงไปนอกไปใน
ที่บ่มีใครฝึกได้ยิ่งกว่า
ก็ได้รักษาแห่ง
สัทธาเทวมนุสสานังก็แปลว่าเป็นผู้ผู้สอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ
ขอพระเจ้าต้องยึดเนอะ ถูกก็ป้าผมไปบอกพี่น้อง
แปลว่าพระองค์นั้น
องค์
นะเด้อ
ผู้ว่า
พระเจ้าทองทิพย์และองค์พระธาตุยกมือขึ้นกราบไปได้หูได้หัน
พระควาติ มีก็คือพระสัมมาสัมพุทโธนี่ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้สูงสุดในโลก
มาทำบุญขอให้ถูกรางวัล มีโชคมีใจเนอเจ้าอีป้ออีแม่สุขภาพแข็งแรงช่วยพ่อช่วยแม่ก็ต้องได้สวดมันเต่า
ผู้สูงสุดในโลกคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้านี่หมายถึงว่า ผู้สำเร็จธรรมแต่บ่ได้เผยแผ่
บอก
ผู้ที่เผยแผ่
เจ
พระพุทธศาสนาก็คือสมเด็จพระบรมศาสดา
มันก็ได้แค่หัวเขา
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระพุทธโคตมะ
พระเจ้าเราที่รถโลก อย่างที่ผม
และลูกศิษย์ อันมีพระอัญญาโกณฑัญญะ
ไอ้ยา ขออีแม่เขาได้มีเงินล้าน
ที่เป็นเจ้าภิกษุสงฆ์เนี่ยเป็นผู้ช่วยเผยแผ่
ทุกเงินล้านเงิน
แต่ถ้าปัจเจกพุทธเจ้านี่
คนแก่ อีแม่มาทำบุญคนโลกมาต้นไทยตั้งตอนนี้ไปกันมาในเยี่ย
จะได้ สอนถึง มีสาวกมีบริวาร เมื่อสำเร็จโดยตัวเองแล้วก็
ทุก สบายกันตั้งพ่อแม่ทุกใจเรือแม่ทุกทุก
ผลที่สุดถ้าสิ้นสิ้นเรียกว่าสิ้นอายุขัยละสังขารแล้ว
โอ้
ก็เข้าสู่พระนิพพานไป
ได้เข้าวัดเข้ามาทำบุญลูกเนาะ
จะได้เผยแผ่พระศาสนาพระปัจเจกพุทธเจ้า
บ้านปลายชีวิต
ขอไว้พอนักที่นั่งลำปาง
แต่ว่าผู้ที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาจนอยู่จนปัจจุบันนี้ก็คือ
วันนี้ก็ได้มาร่วมกันนะ
องค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ปัจจุบันแล้ว
วันนี้อยู่วัดวาอาราม เข้ามามันช่วยเกินช่วยสร้าง
พระสงฆ์องค์เจ้าปัจจุบันนี้
เอาวัดแม่ปุ้ม
แล้วรถแม่ไปไหนอ่ะ
อาจารย์ครูบาปกปักรักษาพี่น้อง
ที่รู้
อ๋อเห็นเบิร์ดเอารถกันแดงมาเนอะ
เมืองนอน
มามาฮับแม่เนอะ
บุญนำบารมีพระเจ้าทองทิพย์ปกปักรักษานะ
เอานี่ไปเตอะ เอารถกันแดงมาฮับแม่
ก่อนสุเป็นเอาไปรุ่นก็กินยากินเหล้าโหเศร้าโหเศร้า
แม่ขี่ไปจะได้รถเนี่ยมันเป็นสตาร์ท
เพื่อ
แหงก็น่ามอง
พระองค์
ซอกนอนแล้วก็ตังมากางก็มาสนใจพี่น้องว่าอย่างสักอย่าง
ในพระพุทธศาสนา ห้าพันพระ สมเด็จ พระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้
ประเดี๋ยวอายุพอจะหกสีพระเจ้าตองติ๊บพี่น้องเจ้าบ้านไผ่มาหันนี่เงินแสนเงินล้านบ้านตายเข้าวัดละเข้าบ้าน
ไว้ ถ้าเรามี
แต่ว่าจะบวชเนาะ
นะ
อ้าวมาดูถูกวันนี้
ได้บวชนะอี
อ้าวกูบวชมาแล้ว
สุเป็นป้าใจแต่ใจบัดดอกบัดได้เป็นว่าบวชเป็นอยู่ภายในนะนะ
โค้ชพี่ไก่ขอบคุณค่ะ
คนดีมีราคาอยู่ศาสนา
เดี๋ยวสัก
เอาไว้เป็นดีจังเป็นว่าจูวัดอยู่วัดอยู่บาเป็นเจ้าครูบากี่ภาษานี้นะ
สามนาทีก็จะลงแล้วค่ะ
บวชได้สองภาษา
โหแล้วชิงอย่างน่ะ
รำคาญศรัทธา
อุ้ย อย่าว่ากัน
ตอนเย็นจะได้ตอนเย็นจะได้ไม่พรีเมียร์เนาะสบายหน่อย
เดี๋ยวเราฟัง
โอ้
ชีวิตนายจูโซมา
ซอพื้นเมืองนะคะ
แล้วก็บวชเป็นพระก็ได้สองละภาษาว่าเป็นสามเณรอยู่วัดอยู่ว่าลำพังศรัทธาเขาเอาหมามาปล่อย
โอ้โห
เบิกก็มาโก้งนะเบิกก็มาเล่นนะมันเปลืองเข้าเย็นเขาสเป็นเน้นน้อย
เออ
เบิกก็แมวดำเบิกก็แมวควายก็เลยสิมาเรียบร้อยมาเป็นไอ้น้อยหัว
แม่ขี่มาได้แม่อย่าเดินกลับ
โอ้มันเป็นอย่างไรอะจู
โอ้แม่อย่าเดินกลับ
อย่าไปอยู่มันเมินนะ
สิมาอย่างแน่เขาต้องกลัวแดดห้องกับรถไทยนะคำว่าหลวงพ่อมือกับปากแดงเขาจะไปเป็นทหารหักษาชายแดนใจจูมันปากแข็งยิงปืนก็มาตั้งตั้งนี่ตายเลยพูดมาเลย
อีกสองนาทีจะลงนะคะเก้าล้านดวงใจขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นสลาตาแปรฮับยางด้วยไม้ไม่เป็นดาวแปรด้วยไม้ในป่าตำรวจก็มาละบอกว่าผิดกฎหมายเขาว่าจะไปซื้อมามาขายไปมาขายตังไปเอาก็ขายยากยากกันนะกันพักกินแล้วก็บะ
อีกนาทีเดียวนะคะ สิบห้านาทีพอเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเอานะคะ
กำให้แล้วก็เจี๊ยบใหม่แล้วก็มาเดินมาบานาเขาจะไปซื้อเป็ดเอามาใส่หาขายเป็ดแล้วก็ละมาเป็นนะเอาก็เอาอย่าง
ขอบพระคุณมากๆนะคะ อันนั้นเป็นอันนั้นถ่ายคลิปนะคะ
มันจะก่อสร้างดีกว่าไม่เป็นนักล่าหัวหน้ารับเหมาเขาที่ท่านจิ้วปูดมาก็เลยนะมาเอาจับไปขายภูเขายามายามากลัวตำรวจก็จะฆ่าตาตอนเขาก็ได้ไปนอนเพื่อก่อบอลป่าจังเขาจะไปเป็นครูครับโอ้จำเป็นเจ้าก็รถบัสก็ไปขับขี่ตามบะเมก็จะเป็นนักร้อง
เครื่องนี้ถ่ายคลิป คุณประนอมสวัสดีค่ะ
เป็นนักดนตรีตีกลองกับแว่นละ
ขอบคุณนะคะ
เออ
เขาว่าจะไปแต่ก็เข้าของกินแต่มาใหม่ใต้ดินมาพอมากินแล้วมาแง่เขาจะเป็นปูจะเป็นตันกับแว่นผมก็เลยวกแอนมาหากินดังซาซาสินตาทำหมูกิน
เออ
เก้าล้านดวงใจขอบคุณค่ะ
เหล้ากับปะ ซาเกี้ยว ก็ก็เราจะลุกเปิดก็หาหน้าป่วยหลายเขาก็ได้เจ็บก็จับใจแต่เนาะว่ามามีกูท้องเลยเป็นอาชีพใหม่
ขอบคุณทุกท่านนะคะคุณประนอมโค้ชพี่ไก่ยายเล็ก
รายได้ก็จาก ไปนอนเฝ้าสนีหัวปนี้สองปอง
ขอบคุณมากนะคะ
เนาะ
แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เก่ง
ขออนุญาตลงเวทีนะคะ